ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าของยอดพระเครื่องเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตรนอกจากจะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อเพชร วัดท่าหลวง และหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่แสวงหาของพระพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ด้วยพระพุทธคุณปรากฏเป็นที่เลิศแล้ว ยังมีพระกุเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับอีกมากมาย เนื่องจากเป็นเมืองที่เก่าแก่มากเมืองเมืองหนึ่งของสยามประเทศ ที่ปรากฏเรื่องราวในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยในทุกยุคทุกสมัย ตามตำนานว่าเมืองพิจิตรนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยพระยาศรีโคตบองเทวราช เมื่อประมาณปีพ.ศ. 1601 โดยย้ายจากนครชัยบวร ปัจจุบันคืออำเภอโพทะเล มาอยู่ริมแม่น้ำน่าน และสืบเชื้อสายปกครองมาถึง 200 ปี ปรากฏหลักฐานว่ามีความสำคัญยิ่งในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี กล่าวคือ ในปีพ.ศ. 1800 พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงสถาปนาให้เป็นเมืองลูกหลวงทางใต้ของสุโขทัย ตามหลักฐานในหนังสือพงศาวดารบันทึกไว้ว่า พระยาศรีโคตบองเทวราช บุตรพญาโคตมะเทวราช เป็นผู้สร้างเมืองพิจิตร แต่ไม่ปรากฏสมัยและเรื่องราวของการสร้าง คงเป็นเขาแต่ว่าพวกขอมชั้นหลังสร้างเมืองพิจิตรมาถึงสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เรียกนามเมืองนี้เป็นภาษาไทยว่าเมืองสะหลวง ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง คงเป็นเพราะตั้งอยู่ทางชายทะเลสาบ ครั้นสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงวางระเบียบการปกครองบ้านเมืองใหม่ เมืองพิจิตรมีฐานะเป็นเมืองตรีขึ้นอยู่กับพิษณุโลก และได้ชื่อตามภูมิประเทศว่า โอคะบุรี ซึ่งเป็นภาษาบาลีแปลว่า ห้วงน้ำ ต่อมาเกิดวิกฤตแม่น้ำน่านเกิดเปลี่ยนทางเดิน ทำให้ท้องน้ำบริเวณเมืองเก่าตื้นเขินขึ้น ชาวเมืองขาดแคลนน้ำ หลวงธรเนตร เจ้าเมืองพิจิตรขณะนั้น จึงให้ย้ายเมืองมาอยู่ที่ บ้านปากทาง ปัจจุบันคือตำบลปากทางอำเภอเมือง และมีการย้ายเมืองอีกครั้ง ไปที่บ้านท่าหลวง ซึ่งเป็นที่ตั้งปัจจุบัน เมื่อมีการตั้งมณฑลเทศาภิบาลในปีพ.ศ. 2326 เมืองพิจิตรก็ได้รวมอยู่ในมณฑลพิษณุโลก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นจังหวัดพิจิตรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระนิพนธ์ในสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้บันทึกถึงชื่อเมืองพิจิตรไว้ว่า เมืองโอคะบุรีคือเมืองพิจิตรเป็นเมืองโบราณมีป้อมปราการอยู่ริมแม่น้ำน่านเก่า เดิมชื่อว่าเมืองสะหลวง คงเป็นเพราะมีบึงบางมาก ทั้งในศิลาจารึกสุโขทัย และในกฎหมายชั้นเก่า ของกรุงศรีอยุธยาก็เรียกเมืองสะหลวง ปรับเป็น คู่กับเมืองสองแคว คือเมืองพิษณุโลก พิจิตร ได้ชื่อว่าเป็นเมืองนักรบ ในสมัยโบราณตั้งแต่ครั้นกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมืองพิจิตร จัดเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญ ดังนั้นพระเครื่องของจังหวัดพิจิตร จึงจัดเป็นพระที่มีพุทธคุณเข้มขลัง ด้านคงกระพันชาตรีโดยตรง แม้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ยังอาราธนาพระเครื่องเมืองพิจิตรติดพระองค์มาออกศึกตลอด โดยนำมาไว้ที่พระมาลา ตามหลักฐานที่ปรากฏในลิลิตตะเลงพ่าย พระเครื่องในสมัยก่อนนิยมเรียกชื่อตามจังหวัดที่ค้นพบเช่น พระกำแพง ขุดค้นพบจากกรุในจังหวัดกำแพงเพชร พระผงสุพรรณ ค้นพบที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นต้น สำหรับจังหวัดพิจิตร ก็เช่นเดียวกัน มักเรียกชื่อต้นของพระเครื่อง ที่ขุดค้นพบว่าพระพิจิตร ซึ่งเอกลักษณ์สำคัญของพระพิจิตรอยู่ที่ พิมพ์ทรงที่มีขนาดเล็กเรียกได้ว่า ประมาณ 80% ทีเดียว ที่เล็กจนถ้าทำหล่น อาจจะหาไม่พบ แต่ด้าน พุทธคุณนั้นล้ำเลิศมาก เฉกเช่นวลีที่ว่าเล็กพริกขี้หนู พระพิจิตรถือกำเนิดมาตั้งแต่สมัย สุโขทัย จนมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา มีอยู่ด้วยกันมากมายหลายกุหลายพิมพ์ กุที่ได้รับความนิยมสูงสุดที่สุดและหายาก มาก มีสองกุคือกุวัดนาคกลาง และกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ พระพิจิตรกุวัดนาคกลางสันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยตอนปลาย มีขนาดเล็กมาก กว้างประมาณ 0.5 เซนติเมตร สูงประมาณ 0.6 เซนติเมตร เป็นพระเนื้อชินเงิน ที่มีผิวละเอียด และสีดำสนิท พิมพ์ทรง ห้าเหลี่ยม พุทธลักษณะองค์ พระประธานประทับนั่ง แสดงปางมารวิชัย ปางสมาธิ มีบ้างแต่น้อยมาก มีขอบซุ้มโดยรอบ พิมพ์ด้านหลัง มีทั้งหลังตัน และหลังลาย ผ้า องค์ที่ไม่ได้ผ่านการใช้ จะปรากฏผิวประหลอดให้เห็นชัดเจน พระพิจิตร กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ มีการค้นพบพระพิมพ์นี้ ที่มีชื่อเสียงมากมายหลายพิมพ์อาทิ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า พระพิจิตรหน้าวัง พระพิจิตรพิมพ์หน้าปก พระพิจิตรผงดำเป็นต้น แต่ที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมที่สุดคือ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า พิมพ์นี้ คือพระชัยมาลา พระกู้ชาติ คู่สองมหาราชของไทย พระเครื่องของเมืองพิจิตรแต่กุออกมาหลายกุ เป็นเมืองที่มีพระพิมพ์ต่างๆเหมือนพระเมืองอื่นๆ ผิดแต่พระส่วนใหญ่ของเมืองพิจิตรมักจะมีขนาดเล็กและจิ๋ว ซึ่งได้รับความนิยมมากกว่าพระขนาดใหญ่ พระเมืองพิจิตรที่พบมีทั้งที่ทำด้วยเนื้อ ชินเงิน และเนื้อดิน สร้างในสมัยสุโขทัยจนถึงสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พระเมืองพิจิตรทุกพิมพ์และทุกกุ มีชื่อเสียงทางด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี ที่โด่งดังที่สุดตลอดกาล และ สร้างชื่อ ลือเรื่องมาตั้งแต่โบราณ ให้เมืองพิจิตรคือพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งเป็นวัดหลวงสร้างในสมัยสุโขทัยตอนปลาย อยู่ในบริเวณพระราชวังโบราณหรือที่เรียกกันว่า บริเวณเมืองเก่าในปัจจุบัน พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า เนื้อชินเงิน ต้นตำรับพระเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว ด้วยพุทธคุณด้านมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งอาจารย์ยุคโบราณ ได้สร้างไว้โดยเน้นความเล็กจิ๋วเพื่อสะดวกในการพกพาหรือซ่อนไว้ ในตัวอย่างมิดชิด ยามที่ต้องการออกรบ ในศึกสงคราม ด้วยฐานองค์พระสูงประมาณ 1.5 เซนติเมตร กว้างประมาณ 0.8 เซนติเมตรเท่านั้น คนสมัยก่อนเชื่อกันว่าเนื้อพระพิจิตรมีส่วนผสมของเหล็กน้ำพี ซึ่งเป็นเหล็กน้ำดีมีคุณวิเศษในตัวเอง พุทธลักษณะ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า พิมพ์แขนหักศอก องค์พระปางสมาธิ ประทับนั่งบนฐานหมอนปีก พิมพ์ทรงเป็นรูปวงรี ด้านหลัง เป็นลายผ้า นอกจาก พิมพ์แขนหักศอกแล้วยังมีพิมพ์แขนกลม พิมพ์ฐานขีด พิมพ์ฐานเหลี่ยมหน้าจั่ว พิมพ์ ไม่มีฐาน ทั้งหมดนี้ขุด ค้นพบจากกุ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิจิตร นอกจากพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า แล้วก็ยังมีพระพิจิตรหน้าวัง พระพิจิตรผงดำ พระพิจิตรนาคปก ที่กล่าวมานี้ล้วนมีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ในทางเดียวกัน เอกลักษณ์ของพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าทุกพิมพ์ เป็นพระที่สร้างด้วยเนื้อชินเงิน บางองค์แก่เนื้อตะกั่ว และมีขนาดเล็กมากๆ ชายไทยนิยมบูชาประจำกาย บางท่านแอบเหน็บซ่อนไว้อย่างมิดชิด ถ้าตกหล่นหรือหลงลืมมักจะหายได้ง่าย จนได้รับขนานนามในวงพระเครื่องว่าเป็นพระชุดจิ๋วแต่แจ๋วที่สุด ครับ และนี่ก็คือตำนานของพระดีของเมืองพิจิตรและพระข้าวเม่าที่ Tee Review ได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับเรื่องใหม่ของ Tee Review ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ